เรื่องราวของพระโพธิสัตว์ที่ได้จุติลงมาเกิดในโลกมนุษย์เป็นพญาคันคาก และได้ไปสู้รบกับพญาแถนอยู่แดนสวรรค์ เรื่องราวจะสนุกและเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เนิ่นนานมาแล้วแต่ดึกดำบรรพ์กาลปางก่อน โลกของมนุษย์เราก็เป็นดินเป็นหญ้าเป็นฟ้าเป็นแถน ผีและคนเที่ยวไปมาหากันไม่ได้ขาดสาย ซึ่งคนและสัตว์พูดจาปราศัยกันเป็นเรื่องปกติมากในคราวนั้น ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย ซึ่งมีบริเวณหุบเขาทุ่งราบกว้างใหญ่แห่งหนึ่ง มีหมู่บ้านแว่นแคว้นหนึ่งตั้งอยู่ชื่อว่าเมืองสมพู แวดล้อมด้วยคูน้ำและคันดินเป็นปราการอยู่กลางทุ่งราบ มีห้วยหนองคลองบึงและลำธารแม่น้ำ ป่าเต็มไปด้วยต้นไม้อันสีเขียวชอุ่มดูแล้วสดชื่นใจ มีพระราชาตนหนึ่งผู้ครองเมืองชมพู มีนามว่าพญาเอกราช มีพระมเหสีนามว่านางสีดา ซึ่งมีข้าทาสบริวารกับไพร่พลบ้านเมืองของนางสีดาและพญาเอกราช มีข้าทาสบริวารมากมายนับไม่ถ้วน เพราะมากมายเหลือเกินจนนับไม่ไหว ล้วนเป็นชนเผ่าเหล่ากอหน่อเนื้อเสือพันธุ์ต่างๆกันไป ตั้งแต่หลักแหล่งแห่งหนปนอยู่ด้วยกันอย่างสดชื่นรื่นรมย์อุดมสมบูรณ์อย่างมีความสุขในเมืองนั้นเอง ในครานั้นเองนางสีดามเหสีของพญาเอกราชกำหนดคลอดพอดี ก็คลอดลูกเป็นพญาคันคาก ซึ่งเป็นคันคากตัวผู้มีผิวพรรณขรุขระน่าเกลียดน่ากลัว ไม่เป็นที่พึงพอใจของพระมเหสีนางสีดา นางสีดาก็ตกใจมากเมื่อมองไปเห็นลูกชายของตนเป็นพญาคันคากตัวใหญ่ ถึงแม้ว่าพญาคันคากตัวนี้จะมีร่างกายที่น่าเกลียดไม่น่ารักเอาเลย แต่พญาคันคากตัวนี้คือพระโพธิสัตว์ผู้มีบุญญาบารมีลงมาเกิดนั่นเอง ซึ่งคราวที่พระพุทธเจ้าของเรายังไม่ได้ตรัสรู้และได้เสวยชาติเป็นพญาคันคาก การอุบัติเกิดของพญาคันคากในครานี้ถือว่าเป็นบุญของบ้านเมืองแท้ๆ ในขณะที่นางสีดาคลอดลูกนั้น ดินฟ้าอากาศอาเพศสะเทือนเลือนลั่นหวั่นไหว เมฆหมอกมัวบนท้องฟ้าบดบังทั้งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ฟ้าฝนหล่นหาลงมาเป็นอัศจรรย์มาก ทุกคนภายในเมืองไม่ว่าจะเป็นเล็กเด็กผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ ต่างก็พากันตกใจและตั้งข้อสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ส่วนพญาเอกราชราชาเมืองชมพู ให้หมอผีหมอพรมาทำนายทายทักโชคชะตาราศีของคันคากกุมารที่เพิ่งมีกำเนิดเกิดมาได้ หมอผีหมอพรทำนายคันคากกุมารว่า ถึงจะมีรูปร่างเป็นคันคาก สัตว์เดรัจฉานก็อย่าได้ประมาทเชียวนะ อย่าได้มินทาว่ากล่าวตำหนิติเตียน ขอให้องค์ราชาจงเลี้ยงดูและบำรุงเป็นอย่างดี เพราะนี่ไม่ใช่คนธรรมดาลงมาเกิด แต่เป็นผู้มีบุญญาบารมีลงมาเกิดนะ ต่อไปภายภาคหน้าจะเป็นผู้มีบุญมีอำนาจวาสนา จะเป็นที่พึ่งพาอาศัยของบิดามารดา และข้าทาสบริวารตลอดถึงไพร่พลบ้านเมืองประชาชนของพวกเราได้ นางสีดากับพญาเอกราช เมื่อได้ยินคำทำนายของหมอผีหมอพรก็รู้สึกดีอกดีใจมาก จึงให้ข้าคนท้าวนางบ่าวไพร่บำรุงเลี้ยงดูเป็นอย่างดี เมื่อคันคากกุมารได้จำเริญวัยขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็เฝ้าคิดจะมีคู่ครองผัวเมียเหมือนผู้คนทั่วไปบ้าง แต่ยังไม่ได้คิดเลยว่าร่างกายของตนในตอนนี้เป็นพญาคันคากอยู่ จะมีหญิงสาวที่ไหนมาเป็นภรรยาให้ได้นะ นางสีดากับพญาเอกราชก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร ถ้าหากว่าพญาคันคากอยากจะมีคู่ครองเป็นตัวเป็นตนบ้าง แต่นางสีดาร้องขอให้รอไปจนกว่าคันคากจะมีร่างกายเป็นปุถุชนคนธรรมดา เหมือนสามัญมนุษย์สุดสมบูรณ์แล้ว จะเหมาะสมหานางมากี่คนก็ได้ แม่ไม่ได้ว่าเลย แต่ว่าตอนนี้ลูกยังเป็นร่างกายคันคากอยู่ จะไม่มีใครมาเป็นภรรยาให้นะ ฉะนั้นจงรอเป็นคนหรือว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ก่อน แล้วแม่จะจัดหาภรรยามาให้ ฝ่ายคันคากได้แต่ครุ่นคิด คลำครวญปวนในหัวใจ มิได้ขาดทุกคืนเลย กินไม่ได้นอนไม่หลับ แล้วจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานต่อผีดงผีหมื่น ถ้ำล้ำหมื่นผา ตลอดถึงสีพรหมลักษ์ยักษ์กุมารไปจนถึงพระอินทร์ ปีนดาวดึงสา ขอจงดลบันดาลให้กายาของตนกลับกลายเป็นผู้คนปกติ จะได้มีคู่ครองตามต้องการ คันคากเป็นผู้มีบุญญาบารมีแต่อดีตกาล คำอธิษฐานจึงล่วงรู้ถึงองค์อมรินทร์ ครั้นแล้วพระอินทร์ก็เหาะเหินจากเวหาดาวดึงส์ถึงเมืองชมพู เนรมิตคุ้มหลวงเรือนต้น พร้อมด้วยเครื่องต้นเครื่องตัง ตกแต่งเต็มพิกัดสัตสวารให้คันคากพร้อมกันนั่นเอง พระอินทร์ก็บันดาลให้คันคากร่างกายคันคกนั้นก็กลายเป็นคนหนุ่มรูปงาม อารามผิวเพียงสุพรรณแผ่นทองธรรมชาติ แล้วจึงได้สมรสกับนางอุดรกุลุเทวีที่เคยเป็นเมียขวัญมาแต่ชาติปางก่อน มานอนเคียงคู่อยู่ในคุ้มหลวงเรือนต้นนั่น เหตุอัศจรรย์ที่น่าทึ่งมากๆทั้งหมดเกิดขึ้นตอนกลางคืนมิได้มีใครรู้เห็นเลยสักคน เมื่อถึงรุ่งเช้าก็เป็นเรื่องเป็นราวล่ำลืออืออึ้งทั้งเมืองชมพู รู้หมดทั้งไพร่บ้านพลเมืองด้วยพิศวงงั้นที่จู่ๆก็ได้เห็นคุ้มหลวงเรือนต้นตั้งตระหง่านกลางนคร นางสีดากับพญาเอกราชตื่นเช้าขึ้นมาก็เห็นคุ้มหลวงเรือนต้นอยู่ในวังเวียง เคียงกันไปก็ประหลาดใจครั้นเดินไปดูใกล้ๆจึงรู้ว่าคันคากกลายร่างเป็นโอรสรูปงามเหมือนสังทองถอดรูปเงาะนั่นเอง มีนางเมืองเมียงามอยู่เคียงข้างอย่างเหมาะสมแล้วพนมหมากพนมมือกราบไหว้ขอชื่นชมยกยออย่างผ่องใสเป็นล้นเหลือที่ตนได้กลายร่างเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์และได้เมีย ท้าวคันคากเมื่อเป็นคนก็ยกร่างเดิมที่กลายเป็นเกราะทองคำให้ดูเมื่อประจักษ์แก่ตาหมดทุกคนจึงต่างก็สรรเสริญบุญญาธิการท้าวคันคาก หลังจากนั้นไม่นานมากนักพญาเอกราชก็ได้ยกราชาสมบัติบ้านเมืองมอบให้ท้าวคันคากขึ้นเป็นราชาตนใหม่ของเมืองชมพู ยกยอขึ้นเป็นพญาคันคากอย่างสมบูรณ์ นับแต่นั้นมาพญาคันคากก็เป็นราชาของเมืองชมพู บรรดาบ้านเมืองบริเวณใหญ่น้อยทั่วทั้งพระนครก็ล้วนมีความมั่งคั่งและมั่นคงขึ้นกว่าแต่ก่อน จึงพร้อมใจกันบังคมก้มให้พญาคันคากท่วนทั่วทุกละแห่งทุกแหล่งละมานจนลืมสงกรานต์ไหว้สาฝาแถนเหมือนแต่ก่อน แม้องค์อมรินทราธิราชก็อำนวยพรให้พญาคันคากเช่นกัน เมื่อประชาชนภายบ้านเมืองพล ต่างก็พากันมาบูชาและก็ยกย่องให้พญาคันคากเป็นผู้ที่ปกครองเมืองที่ดีและก็นับถือเป็นอย่างมาก จึงทำให้ชาวบ้านไม่ได้บูชาดินฟ้าพญาแถนหลังจากนั้นล่ะจะเป็นยังไงเล่าฝ่ายพญาแถนครั้นไม่ได้รับเครื่องบูชาจากมนุษย์และสรรพสัตว์รวมทั้งเทวดาที่เคยมาเฝ้าเป็นประจำไปฟังธรรมกับพญาคันคากจนหมดสิ้นแล้วจึงบังเกิดความโกรธแค้นยิ่งนักต่อพญาคันคาก พญาคันคากก็เป็นผู้ที่รู้ธรรมรู้ศีลและก็มีความเมตตาเนื่องจากว่าพญาคันคากตนนี้ก็เป็นพระโพธิสัตว์ที่ลงมาจุติเกิดในโลกมนุษย์นี้เอง ซึ่งในชาตินี้ที่เกิดมาเป็นคังคกและกลายร่างเป็นคนนั้นตอนนี้ยังไม่ทันได้เป็นพระพุทธเจ้าอยู่เพราะว่าต้องสะสมบุญญาบารมีไปอีก เมื่อประชาชนชาวบ้านได้ฟังธรรมจากพญาคันคากแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขและก็สุขใจฉะนั้นทุกคนจึงชอบมาฟังพญาคันคากเทศนาธรรมเป็นประจำตลอดกาล ไม่ว่าจะเช้าหรือเย็น ทุกๆครั้งที่พญาคันคากมีเวลาก็จะนำมาเทศนาธรรมให้ประชาชนและชาวบ้านฟัง ประชาชนเมื่อได้ยินว่าพญาคันคากจะเทศน์เมื่อไรต่างก็พากันมารอทุกๆครั้งเลย พระยาแถนอยู่แดนสวรรค์เมื่อรู้ว่าประชาชนและชาวบ้านต่างๆ ต่างก็พากันไปนับถือและก็บูชาพญาคันคาก ไปนับถือพญาคันคากมากกว่าตน จึงเกิดความแค้นและโมโหขึ้นมากอีก พญาแถนไม่ได้โกรธแค่พญาคันคากอย่างเดียว โกรธแค้นที่เหล่ามวลมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายหันไปบูชาพญาคันคาก ดังนั้นพญาแถนอยู่แดนสวรรค์จึงสาปแช่งให้เหล่ามวลมนุษย์ไม่ให้มีฝนตกเป็นเวลาเจ็ดปี เจ็ดเดือนและเจ็ดวัน ทำให้เกิดความแห้งแล้งไปทุกหย่อนหญ้า เหล่ามวลมนุษย์จึงได้เข้าเฝ้าพระโพธิสัตว์ ทูลถามและขอความช่วยเหลือ พญาคันคากรู้ด้วยญาณจึงบอกกับมนุษย์ว่า เพราะพวกเจ้าทั้งหลายไม่ได้บูชาพญาแถนอยู่แดนสวรรค์ ส่วนว่าพญานาคีผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาลที่เข้าเฝ้าพระโพธิสัตว์คันคาก อยู่ในขณะนั้นได้รับฟังจึงยกทัพบุกสวรรค์โดยไม่ฟังคำทักทานของพระโพธิสัตว์คันคากเลย ฝ่ายพญานาคีที่นำทัพไปสู้รบกับพญาแถนอยู่แดนสวรรค์นั้น ก็ได้พ่ายแพ้กลับมาและบาดเจ็บสาหัส ด้วยอาวุธของพญาแถน พระโพธิสัตว์คันคากเกิดความสงสารด้วยเห็นว่า พญานาคีตนนี้ทำไปด้วยความต้องการกำจัดความทุกข์ให้เหล่ามวลมนุษย์ทั้งหลาย จึงได้ให้พรแก่พญานาคีและเหล่าบริวาร นับจากนั้นเป็นต้นมา พญานาคีได้ปวารณาตนเป็นข้ารับใช้พระโพธิสัตว์ไปทุกๆชาติ แต่ความแห้งแล้งยังคงอยู่กับเหล่ามวลมนุษย์ พระโพธิสัตว์คันคากจึงได้วางแผนบุกสวรรค์ โดยให้พญาปลวกก่อจอมปลวกสู่เมืองสวรรค์ พญาแมงงอดแมงเงา เจ้าแห่งพิษ ให้จำแลงเกาะติดเสื้อพญาแถน พญานาคีให้จำแลงเป็นตะขาบน้อย ซ่อนอยู่ในเกลือกพญาแถน เมื่อองค์พระโพธิสัตว์คันคากได้ให้สัญญาณจึงได้กัดต่อยปล่อยพิษ และพญาแถนก็ได้พ่ายแพ้ให้กับเหล่าบริวารหรือกองทัพของพญาคันคาก พญาแถนเมื่อพ่ายแพ้แล้วจึงร้องบอกให้พระโพธิสัตว์คันคากปล่อยตนเสีย แต่พระโพธิสัตว์คันคากกลับบอกว่าขอเพียงพญาแถนผู้เป็นใหญ่ให้พรสามประการ ตนก็จะไม่ทำประการใดแก่พญาแถน นั่นก็หมายความว่าถ้าพญาแถนทำตามคำขอของพญาคันคาก พญาแถนก็จะไม่ตายและก็จะไม่บาดเจ็บอีกด้วย พรทั้งสามประการที่พญาคันคากขอนั้นก็คือ หนึ่ง ให้ฝนตกลงมาตามฤดูกาล เหล่ามวลมนุษย์จะได้จุดบั้งไฟบวงสรวงพญาแถน และสาม เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวขึ้นเล้า ตัวข้าพญาคันคากนี้จะส่งเสียงวาวสนูให้ พระโพธิสัตว์พญาคันคาก เมื่อได้พูดจบลงแล้ว พญาแถนเมื่อได้ฟังดังนั้นจึงได้ให้พรสามประการตามความปรารถนาของพญาคันคาก นับแต่นั้นเป็นต้นมา กลางเดือนหกของทุกๆปี สาวอีสานหรือว่าสาวลาวก็จะได้รวมกันทำบุญบั้งไฟแห่ไปรอบๆหมู่บ้านแล้วจุดบูชาพญาแถน ต่อมาครั้งเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้ว พระองค์ได้เสด็จเผยแพร่ศาสนาไปทั่วชมพูทวีป พญานาคีผู้เฝ้าติดตามเรื่องราวของพระองค์ บังเกิดความเลื่อมใสและศรัทธายิ่งนัก รู้ด้วยญาณว่าพระองค์คือพญาคันคากแต่ชาติปางก่อนได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ด้วยเหตุที่ว่าพญานาคีมีความเลื่อมใสในพระองค์มาเป็นเวลาสานาน และมีความศรัทธาอย่างแรงกล้า พญานาคีจึงได้จำแลงกายเป็นบุรุษขอบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า และตั้งใจปฏิบัติธรรมตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ในค่ำคืนหนึ่งพญานาคีเผลอหลับไหลคืนร่างเดิม ทำให้เหล่าภิกขุที่ร่วมบำเพ็ญเพียรทั้งหลายตื่นตระหนกตกใจมาก ครั้งเมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบเรื่องนี้แล้ว จึงขอให้พญานาคีสิกขา เนื่องจากว่าพญานาคีเป็นสัตว์เดรัจฉานจะบวชไม่ได้ จะบวชเป็นภิกขุในพุทธศาสนาไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีฤทธิ์ก็ตาม พระยานาคีก็ทำตามคำขอของพระพุทธองค์ แต่ขอว่ากุลบุตรทั้งหลายทั้งปวง ที่จะบวชในพุทธศาสนาให้เรียกขานว่านาคี เพื่อเป็นสักขีของพญานาคก่อนแล้วค่อยเข้าโบสถ์ จากนั้นเป็นต้นมาจึงได้เรียกขานกุลบุตรทั้งหลายที่จะบวชในพระพุทธศาสนาว่าพ่อนาคนั่นเอง ต่อมาเมื่อครั้งพระพุทธองค์ได้เสด็จไปแสดงธรรมและจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อไปโปรดพุทธมารดาและเหล่าเทวดาทั้งหลายในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ กระทั่งครบกำหนดวันออกพรรษาแล้วพญานาคี นาคเทวีพร้อมทั้งเหล่าบริวารทั้งหลาย ก็ได้พร้อมจิตพร้อมใจพร้อมกันทั้งเหล่าบริวารจัดทำเครื่องบูชาและผลบั้งไฟถวาย ขณะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นเอง นับเนื่องจากนั้นเป็นต้นมาทุกวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดจึงได้มีปรากฏการณ์ประหลาดลูกไฟสีแดงพวยพุ่งขึ้นจากลำน้ำโขงสู่ท้องฟ้า ปรากฏมาให้เห็นตราบเท่าทุกวันนี้ ทุกคนเรียกว่าบั้งไฟพญานาค ในเมื่อครั้งก่อนผู้เฒ่าผู้แก่คนโบราณบอกว่าบั้งไฟพญานาคนั้นมีจริง แต่ว่าทุกวันนี้ไม่รู้ว่าบั้งไฟพญานาคนั้นมีจริงหรือเปล่า ทุกคนล่ะเคยเห็นกันหรือไม่ว่าบั้งไฟพญานาคนั้นมีจริงหรือเคยเห็นที่ไหนมาบ้าง และนี่คือเรื่องราวของพระโพธิสัตว์ได้จุติลงมาเกิดเป็นพญาคันคากในโลกมนุษย์ และได้ขึ้นไปสู้รบกับพญาแถนเพื่อให้พญาแถนนั้นได้ส่งน้ำฝนลงมาให้มวลมนุษย์ได้ทำไร่ทำนา และมีน้ำไว้ใช้นั่นเอง และด้วยพญาแถนและพญาคันคากได้สู้รบตบมือกันในบนสวรรค์ จึงเป็นจุดกำเนิดและที่มาของบุญบั้งไฟพญานาคและบุญบั้งไฟพญาแถนนั่นเอง ถ้าหากว่าผมผิดพลาดประการใด ผมก็กราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟัง ขอบคุณครับ